iteracare กับการเป่ากระชับใบหน้าหรือทำให้ผิวหน้ามันฟูขึ้นมานะคะ เทคนิคก็คือเราเป่าระยะความร้อนนะคะ เอาที่เราสะดวกนะ ถ้าร้อนเกินไปนะ เราก็สามารถลดลงมาได้นะ แล้วก็ถอยให้ห่างนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่แรกๆอาจจะไม่ค่อยชินก็ปรับให้ให้สะดวกเนาะ อันดับแรกเลยเนี่ยเป่านะคะ เวลาเป่าให้หลับตานะ เพราะเดี๋ยวตามันแห้งนะ แล้วก็เป่าตามกรอบหน้านะคะ แล้วก็ตรงร่องน้ำหมาก ตรงไหนที่มีปัญหาเนี่ย เราเน้นเยอะๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเป่านะคะ ข้างคอทั้งสองข้างนี่คือเป็นจุดที่เดนน้ำเหลืองนะคะ ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็ของเสียเนี่ยมันเดินตัวได้ดีนะคะ แล้วก็ร่องน้ำหมากนี่คือเราใช้กำปั้นยกขึ้นนะคะ ถ้ามีเยอะนะ แล้วก็หางตาคืออ่าตรงริ้วรอยนะคะ ขาหรือตีนต่างๆนะ แล้วก็เป่าไปนะ เสร็จแล้วเราก็ใช้สเปรย์น้ำแร่นะ ฉีดพ่น มันก็จะได้เรื่องของออกซิเจน อันนี้เป็นน้ำออกซิเจนนะ แล้วก็ฉีดเข้าไป มันจะได้ความชุ่มชื่นนะคะ สำหรับใครบางคนที่กลัวว่า เฮ้ย เอาความร้อนเนี่ยมาเป่าหน้าจะทำให้หน้าพัง หน้าย้วย หน้าแห้งหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ เป็นคลื่นความถี่ สามประเภทนะที่อยู่ในนี้ แล้วก็ประกอบกับนะ เราใช้นะคะ น้ำโมเลกุลเล็กออกซิเจนสูงเนี่ยนะคะ หรือน้ำแร่เนี่ยฉีดเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราสดชื่นแล้วก็เด้งกระชับได้นะคะ สำหรับใครที่สามารถนำน้ำมาเป่าด้วยเครื่อง iTera นะคะ มันก็จะยิ่งเร็วนะคะ โมเลกุลเขาจะเล็กมากเลยแล้วเป่าไปนะ เป่าสัก ห้า นาทีถึงสิบ นาที เอาที่สะดวกเนาะ นี่นะคะ ก็จะทำให้หน้ายกกระชับฟูขึ้นมานะคะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ต่อเนื่องนะ มันอารมณ์ต่างกันไดร์เป่าผมนะ บางคนเข้าใจผิดว่าเอาไดร์เป่าผมมาเป่าได้ไหมนะ แล้วก็สำหรับใครที่เอ่อไม่ใช่หน้าธรรมชาติ อ่า ต้องบอกงี้ ไม่แนะนำให้เอาความร้อนจากเครื่อง iTera ไปเป่านะ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหานะ สิ่งแปลกปลอมมันย้อยมันย้วยมันยานนะ <laughs> อันนี้ต้องหน้าที่เป็นหน้าธรรมชาติจริงๆนะ ที่ไม่ได้เสริมเติมแต่งนะ ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะ เราก็เป่าเช้าเย็น แล้วก็ยังสามารถเป่าเส้นผมเวลาเราสระผมมานะ เราก็สามารถใช้ตัวเนี้ยเป่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องผมจะแห้ง หนังศีรษะจะเป็นสะเก็ดหรือร้อนหรือถลอกนะ กับตรงกันข้ามนะ ทำให้ผมเนี่ยมันนุ่มนะ และที่สำคัญนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงแล้วขึ้นยากนะ ใช้ตัวเนี้ยเป่าไปเถอะ มันจะทำให้กระตุ้นรากผมให้แข็งแรงแล้วขึ้นเร็ว